พาพี่น้องที่เคารพนะครับเรามาชมถึงส่วนของ ขานะครับเข่า <coughs> นะครับ ขาเข่าแล้วก็ฐานหมอน แล้วก็เส้นพระทิพย์นะครับแล้วก็เนื้อเกินนะครับ แล้วก็ลักษณะของ ฝ่าเท้าซ้ายนะครับที่โผล่นะครับนิดๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับขอขยายนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขยายแล้วก็ลองจัดไฟให้พี่น้องได้เห็นชัดๆ โอ้ยขยายเยอะไปนะฮะ <coughs> ขยายประมาณนี้นะพี่น้องนะประมาณนี้ ประมาณนี้ อีกนิดนึงได้ไหม อีกนิดนึงได้นะครับ ไฟก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็จะโอเคนี่ครับ เรามาดูกันครับว่าเข่าขานะครับนี่ครับ ลักษณะของเข่าของขานะครับเข่าด้านซ้ายองค์พระเนี่ย <coughs> จะมีลักษณะแหลมนะครับแหลม นะครับแล้วก็บริเวณนี้จะมีความกว้างนะครับเทลาดนะครับกว้างนะครับ นะแล้วก็เข่าด้านขวานี่จะค่อนข้างกลมมนนะฮะกลมมนนะครับกลมมนนะครับ <coughs> ร่องนี้ถือว่าเป็นร่องที่เราต้อง พิจารณาให้ดีเพราะว่ามีมิติของพระ มีเอกลักษณ์นะครับร่องเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับร่องเนี้ยแอ่งเนี้ย แล้วก็ขาที่โผล่นี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะพี่น้องครับมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ นะครับลักษณะของขาของเข่าจะเป็นลักษณะนี้ ที่สำคัญที่สุดนะครับเนื้อเกินบริเวณนี้เราจะเห็นว่ามีเนื้อเกิน นะครับ ตรงบริเวณโอ้สูงไปสูงมากไปนะครับสูงเอาละครับชัดแล้วชัดแล้วนะฮะ เนื้อเกินบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับมีเนื้อเกินนะครับบริเวณ ฐานหมอนกับเข่าด้านขวานี่จะมีลักษณะของเนื้อเกิน แล้วก็จะไล่ระดับลงมา แต่ว่าด้านนี้ไม่มีเนื้อเกินนะพี่น้องไม่มีเนื้อเกิน ช่องแคบนะครับระหว่างช่องนี้นะครับกับช่องนี้นะครับ จะไม่แตกต่างกันมากนักแต่ว่าเราสัมผัสได้ว่าฝั่งนี้จะแคบกว่า ฝั่งนี้จะกว้างกว่านะครับ ลักษณะของปลายฐานหมอน เนี่ยนี่คือฐานหมอนมีลักษณะคล้ายๆหมอนนะฮะ เราจึงเรียกว่าฐานหมอนพี่น้องครับ ปลายด้านเนี่ยฮะปลายด้านขวาองค์พระเนี่ยจะ มีลักษณะ slope ขึ้นเห็นไหมครับ slope ขึ้นอย่างนี้นี่ครับมนขึ้นมนขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับมนขึ้นจะแตกต่างนะครับนี่ครับ นี่ฮะ <coughs> ระยะนะครับถ้าเราลากเส้นจากนี้มานี้นะครับเข่ากับฐานหมอนจะเหลื่อมกันนิดนึงฐานหมอนจะเหลื่อมนิดนึงอันนี้ก็เหมือนกันจะเหลื่อมกันนิดนึงนะพี่น้องที่รักครับ เส้นพระทิพย์จะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับพิมพ์นี้เส้นพระทิพย์จะไม่ชัด จะแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่แบบอื่นเส้นพระทิพย์จะชัดกว่านะครับก็คือเส้นซ้อนตัวนี้จะไม่ชัดนะพี่น้อง ลักษณะของเข่าและขาแล้วก็ฐานหมอนก็จะประมาณนี้เราลงกล้องดู นี่ครับ ชัดขึ้นเห็นไหมครับ <coughs> ลักษณะของเข่า นะฮะ <coughs> เข่าด้านซ้ายองค์พระหรือขวามือเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นครับ เป็นลักษณะ แหลมนะครับ slope แหลมและเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมที่เชื่อมออกจากใต้ข้อศอกมาที่เข่านั้น จะเป็นลักษณะ มีเห็นอย่างชัดเจนนะครับและมีแอ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะพิมพ์นี้ นะครับใต้ท้องแขนด้านนอกนะครับ เป็นลักษณะเว้าเข้าไปอย่างชัดเจนแล้วแอ่งค่อนข้างลึกเห็นไหมครับมีมิตินะพี่น้องครับเห็นไหมครับค่อนข้างลึกมีมิติ <coughs> ลักษณะของขา ปลายขาที่โผล่ก็ชัดนะครับเห็นไหมครับปลายขาที่โผล่ก็ชัดเห็นไหมครับปลายขาซ้ายปลายฝ่าเท้าซ้ายเนี่ยชัด เข่าขวานะครับกลมมนนะครับกลมมนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เล็กกว่าเข่าซ้ายเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะของเนื้อเกินบริเวณนี้เห็นไหมครับมีลักษณะเนื้อเกิน นี่ครับ แล้วก็เทราดลงมานะครับฝั่งนี้ไม่มีเนื้อเกินนะครับ แล้วก็ช่องว่างระหว่างฐานหมอนกับเข่านะครับด้านขวาเนี่ยกว้าง ด้านซ้ายนะครับพูดผิดนะครับ ช่องนี้ เข่าขวากับหัวฐานหมอนจะแคบกว่านะครับเส้นพระทิพย์จะไม่ชัดนะครับพิมพ์นี้เส้นพระทิพย์จะไม่ชัดนะฮะ อันนี้คือลักษณะของ ฐานหมอนนะครับลักษณะของ เส้นพระทิพย์แล้วก็ลักษณะของเข่านะพี่น้องที่รักครับ